ครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆและผู้ที่มาเข้าดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็เอาพระสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับมามาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับ แต่ ก็เป็นพระจากบรรพบุรุษนะครับที่สะสมไว้นะครับผม ก็คือองค์นี้นะครับ กล้องก็อาจจะโฟกัสไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวนะครับ ไม่ได้นะครับ ในเมื่อท่านไม่อยากโฟกัสก็เอาตามนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับ แต่รู้สึกว่าจะเป็น พระสมเด็จอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็พระพุฒาจารย์โตท่านก็นั่งอยู่ ด้านหน้านะครับ พิมพ์นี้ก็เคยเห็นอยู่ในรูปอยู่นะครับ รูปในหนังสือเอกสารนิตยสารนะครับ นิตยสารพระนะครับ ก็เคยเห็นอยู่ครับ แต่นี้ทีนี้ก็มาดูของคุณปู่ก็ท่านก็สะสมไว้นะครับ ก็เลยเอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับ พอดีผมก็ไป เข้ากรอบแบบ ถูกๆนะครับ ก็ดีกว่าให้พระ เสีย เนื้อพระนะครับ ก็เลย เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ก็น่าจะเป็น ลงคุกรักด้วยนะครับ ที่เป็นสีดำนะครับ คือป้องกันเนื้อพระไว้นะครับ แต่ก็พุทธศิลป์ศิลปะก็สวยงามอยู่นะครับ แต่องค์ แต่องค์พระ ก็มีการสึกไปบ้างนะครับ กล้องผมซูมไม่ได้นะครับ อาจจะ ไม่ได้เต็มที่นะครับ โฟกัสไม่ได้นะครับ ครับ แล้วก็มาดูด้านหลังกันนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ แต่ถ้าผู้ท่านผู้รู้ก็ชี้แนะก็เป็นการดีมากๆนะครับผม ลูกหลานก็จะได้รู้ต่อไปนะครับ ว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับ แต่ก็สวยงามอยู่ครับ ศิลปะ พุทธศิลป์ของท่านนะครับ ก็สวยงามอยู่ ก็เป็นว่ามาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ยังไงก็กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็จะเอาพระที่คุณปู่จากบรรพบุรุษนะครับ ที่สะสมไว้เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ จะเอาออกจากกรอบนะครับ แล้วก็มาถ่าย ดูเนื้อกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าผมดูแล้วสวยอยู่ครับ เนื้อมวลสารนี่สวยโอเคอยู่นะครับผม ก็รู้สึกว่าถูกต้องอยู่ครับ ถูกต้องคือสวยครับผม ก็มีเนื้อมวลสารนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับผม ก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ให้ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ